ว้าววันนี้จะพาไปชมการทำงานของบริษัท Aluhome เดคอเรชั่นหรือมุ้งจีบร้อยล้านนั่นเองนะครับโอ้โหที่ โหนี่รถลำเบลอเทอร์มาส่งของนะฮะ ตอนนี้กำลังเติมเส้นกันนะครับ วันนี้วันเติมเส้นนะครับ ช่องนี้ คลึกครื้นดีนะครับช่องนี้คลึกครื้นดีนะครับ
Five minutes later.
แล้วดูให้เราเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
เริ่ม เริ่มเริ่มทะเลาะกันแล้วครับ
เอาเข้าไปแล้วเธอไม่เข้าแล้วใครจะเข้า
พนักงานเรา พนักงานเราคุยกันได้ไม่เกินห้านาที กัดกันทันทีนะครับ อ่าครับเริ่มเริ่มเริ่ม ดูครับชั้นชั้นหนึ่งมันใส่ได้เยอะมากเลยนะครับมันยังไม่ มันยังไม่ว่าจะเต็มง่ายๆนะฮะ ระวังระวังระวังข้างหน้าโอเค อ่าระวังระวัง เดี๋ยว เดี๋ยวชั้นลุงคิงพังนะ แกยังเชื่อมไม่ค่อยดีอยู่
ทำแค่ไปผมเข้าไม่ได้
สารเข้าไปข้างในดิ ปัญหาคือเขาเชื่อมแค่ไป
แค่ไปพี่
เหรอ ปัญหาหลักเลยเหรอ
ปัญหาหลักเลย
เมื่อกี้เห็นน้องๆเข้าไปอยู่นี่ นั่นเห็นไหมน่ะน่ะน่ะ ยังไงเนี่ยอุ้ยเข้าไม่ได้บ่นให้ช่างเชื่อมชั้นเนี่ยฮะ หัวหน้าซันเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ หัวหน้าซันบริหารงานได้ดีมากครับ
เออ
นี่วิธีแบกที่ถูกต้องนะฮะ
ไอ้ดัน
เนี่ยฮะ แบกอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน
โอ้ยเข้าได้นี่หว่า โอ้โห โอ้โหอยากโชว์หุ่นอ่าอันสวยหรู
ออกไม่ได้พี่
ปัญหาละ เข้าออกทีนึงเสื้อขาดหมด
ตาดาวนี่ล่ะ
โอ้โหแข็งแรงว่ะ เอาโอเค ฉลาดอีกแล้ว เออ หันหน้าไปคนละทางนี้ใครจะเดินออกหน้าเนี่ยฮะ กำลังวางแผนการเดินกันอยู่ครับ เราลงงานทีหนึ่งสองวันนะครับเสร็จ รถคันหนึ่งเนี่ย เป็นการลงงานที่นานหน่อยหนึ่งนะฮะ ผมบอกว่าใครสวยมาช่วยลงของหน่อยมาทั้งโรงงานเลย โอเค เอาละครับบรรยากาศโอเคนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวอัปเดตข้อมูลให้ชมใหม่นะครับเรื่อยๆนะครับ